สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวมาดูข่าวดีจากพระพิฆเนศนะ พระพิฆเนศจะบอกข่าวดีอะไรหรือว่าจะเป็นข้อความอะไรก็ได้นะคะ ที่สิ่งที่พระพิฆเนศอยากจะบอกคุณนะคะ แต่หัวข้อนี้เราจะเน้นเกี่ยวกับในเรื่องของข่าวดีนะคะ <coughs> มาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ข่าวดีภายในสามเดือนนะคะ นับจากวันที่คุณเข้ามาดูนะคะ นับไปสามเดือนนะ โอเคมาดูกันเลยค่ะ ขอพลังงานคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ พระพิฆเนศจะบอกข่าวดีอะไรกับคุณบ้างนะ ภายในสามเดือนนะคะ ว้าว ใบแรกสุดยอด วันเสาร์สีม่วง เห็นไหมได้ไพ่สีม่วง ไพ่ใบนี้เป็นจักระที่เจ็ดนะคะ เอ่อ enlight enlightenment นะคะ จักระที่เจ็ดสูงที่สุดเห็นไหม เป็นจักระที่สูงที่สุดนะคะสวยมากๆนะคะ ใบนี้เนาะเป็นจักระที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณการตื่นรู้ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การเขาเรียกอะไรอ่ะ การตรัสรู้ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับปัญญาญาณแบบนี้เป็นต้น คนที่มีปัญญาญาณ ปัญญาบารมีนะคะ เป็นพวกอัจฉริยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามองในเรื่องของการเงินไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่รวยนะคะเป็นไพ่แห่งความร่ำรวย เป็นไพ่แห่งการประสบความสำเร็จที่สูงที่สุดเลยนะคะ เนี่ยนะ เป็นความโชคดีมากๆนะคะสำหรับคนวันเสาร์ได้ใบนี้ประประเดิมใบแรกเลยนะคะ เกี่ยวกับความสำเร็จประสบความสำเร็จอย่างงดงามอย่างสูงที่สุด เท่าที่คุณเคยทำได้เลยแหละนะ เดี๋ยวมันดูขยายเพิ่มเติมนะ สุดยอดเลยนะ การเงินทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยนะ การเงิน การงานนะคะ การประสบความสำเร็จ ความรักอะไรแบบเนี้ย เนาะ อืม เกี่ยวกับการรู้แจ้งด้วยนะ การรู้แจ้งแทงตลอด แม่หมอจะหมายถึงว่า คุณจะรู้อะไรในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ จะเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆ เรียนรู้อะไรได้ง่ายๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูขยายนะไพ่ใบนี้จะบอกอะไรอีกนะ สามดาบใบแรกนะคะ อืม เรียนรู้ความผิดหวังนะคะ พระพิฆเนศให้คุณเรียนรู้ความผิดหวังนะ เรียนรู้ความเจ็บปวด เรียนรู้ความทุกข์ยากนะคะ เพื่อให้เกิดปัญญา สิ่งสิ่งนี้แม่หมอจะหมายถึงมันเกี่ยวกับปัญญาญาณ ปัญญาบารมีนะ เกี่ยวกับในเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันเป็นไพ่แห่งการตื่นรู้สำหรับบางคน คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย อาจจะชอบไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะตื่นรู้นะคะ เรียนรู้ เรียนรู้ทุกข์มากๆอย่างเงี้ยนะคะ อืม โอเค นะ มาดูต่อนะคะ ขอขยายค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจ อะไรที่มันไม่ใช่ไม่ได้ดั่งใจ อะไรที่มันขัดกับทัศนคติหรือความคิดเห็นของเรานั่นเองนะคะ อืม อะไรที่มันไม่ตรงกับความคิดของเรานะคะ เนี่ยเราต้องรู้จักเรียนรู้ ในเรื่องพวกนี้นะคะ อืม เรียนรู้กับการกระทบกระแทก การทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้งต่างๆ เนาะ <coughs> เดี๋ยวมาดูไพ่อยากจะบอกอะไรอีก โอ้โห เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตเลย การจบสิ้น การเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตนะคะ การจบ การจากลา นะคะ การสูญเสียนะคะ ไพ่เดทเนี่ย การสูญเสีย แล้วก็การ transform หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะ มีเริ่มก็มีจบ แล้วก็เริ่มใหม่แบบนี้เป็นต้น โห อันนี้เป็นเรื่องราวชีวิตเกี่ยวกับธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นะ การเรียนรู้ชีวิต เรียนรู้ความผิดหวัง เรียนรู้กับ การขัดแย้งอะไรที่มันไม่เป็นไปได้ดั่งใจ เรียนรู้กับการจบ การจาก การจากลา อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ นะ มาดูต่อนะคะ ไพ่จะบอกอะไรอีก ในเรื่องของความรัก อืม ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของคู่ครองนะคะ อืม เนี่ย เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของความรักด้วย เนาะ แล้วยังไงต่ออ่ะ อืม ไพ่จะบอกอะไรอีก เรียนเรื่อง เรียนรู้ในเรื่องของ การเดินทางหรือว่าการจาก การหลุดพ้นนั่นเองสุดท้าย เนี่ย หลุดพ้นจากวิบาก หลุดพ้นจาก สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาทั้งหลายในชีวิต เอ้ย ทำไมไพ่ออกมาแบบนี้อ่ะ คนวันเสาร์คุณไปปฏิบัติธรรมเหรอ หรือว่ายังไง ทำไมมันเกี่ยวกับการเรียนรู้ชีวิตได้ขนาดนี้ หรือว่าชีวิตของคุณน่ะ โดยส่วนใหญ่คนวันเสาร์ที่เข้ามาฟังเนี้ย ดึงดูดคนที่ผ่านอะไรในชีวิตมาเยอะหรือเปล่า นะ ทำให้คุณเห็นสัจธรรมในชีวิตก็ได้นะคะ เรื่องราวที่ไพ่เล่ามาเนี่ย มันบ่งบอกถึงสัจธรรมในชีวิตด้วยนะเนี่ย ที่แม่หมอเห็นน่ะนะคะ คุณเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ย ที่มันผ่านมาความเจ็บปวดความผิดหวังนู่นนี่นั่น เรียนรู้ทุก นะคะ เรียนรู้กันจาก เรียนรู้ในเรื่องของความรักนะคะ การเจอกัน ความรัก ความเมตตาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือ การออกจากทุกข์นั่นเอง แปลกจริงๆ นะ โอเค อืมแม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะ ปัญญาของคุณอาจจะเกิดปัญญาหรือญาณหยั่งรู้เกี่ยวกับในเรื่องพวกนี้ก็ได้ คุณอาจจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นก็ได้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อการแก้ปัญหาในในชีวิตอนาคตข้างหน้าของคุณไง คุณจะเดินถูก คุณจะเดินถูกนะคะ คุณจะเดินตรงตามเป้าหมายและใช้ชีวิต หลังจากนี้ไปเนี่ยอย่างถูกต้องเลยทีเดียวนะคะ โอ้ดีมากๆนะคะ คนวันเสาร์ นะ เดี๋ยวแม่หมอเปิด ไพ่พระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกอะไรคุณอีก เอ๊ะ อันนี้ไม่เห็นใบสุดท้าย เดี๋ยวแม่หมอจะเลื่อน ขอเลื่อนไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ย ตุ๊กตา <laughs> ล้มอ่ะ เลื่อนนิดนึงนะคะ มา จะได้เห็น ไพ่ทั้งหมด เห็นไหมเอ่ย โอเค เห็นนิดนึงนะ มันได้แค่นี้นะคะ อืม มาดูต่อนะไพ่พระพิฆเนศจะบอกข่าวดีอะไรกับคนวันเสาร์อีกนะคะ อืม เป็นไพ่จักระอีกแล้วนะคะ เป็นไพ่จักระที่เกี่ยวโฮเนสนะคะ จักระที่สี่ เกี่ยวกับหัวใจ นะ เป็นจักระหัวใจนะคะ <coughs> สีเขียวสวยมากๆเลย สีเขียวมรกตนะ โฮเนส ความสมบูรณ์ นะคะ โอเค มันคือความสงบนะ ความสงบสุขจากภายในอย่างเงี้ยนะคะ หรือการยอมรับความจริงอย่างมีสติ อืม ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ มันจะดีขึ้น มันจะเกิดมาจากภายในจิตใจหรือข้างในของคุณน่ะนะคะ ที่มันมีความสนุก เอ้ย ขอโทษที่มันมีความสงบ มีการตื่นรู้อยู่ในจิตใจของคุณเองนะคะ มันจะสะท้อนออกมาถึงภายนอกเลย มันเกี่ยวกับจิตใจ มันเกี่ยวกับความเมตตานะคะ การดูแลเอาใจใส่ หรือคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือการดูแลเอาใจใส่ก็ได้นะคะ อืม หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการรับรู้การ รู้เห็นอริยสัจก็ได้นะ เอ่อ ถ้าจะมองไปในทางศาสนานะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ในทางโลกก็คุณจะได้รับการช่วยเหลือนั่นเอง เนาะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ คุณจะได้รับการเอาใจใส่ ดูแลเอาใจใส่อย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม หรือบางคนเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกจิตวิทยา หมอดูจิตอาสา หรืออะไรพวกพวกเยียวยาหรือดูแลจิตใจแบบนี้ได้ด้วยนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยทีเดียว มาดูขยายต่อนะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกอะไรนะ บ่งบอกถึงการมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว นะคะเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง เด็ดขาด ตรงไปตรงมาแบบนี้เป็นต้นนะคะความชัดเจน ความชัดเจนหรือว่าอีกในหนึ่ง ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการจัดการคุณจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ มาดูต่อค่ะ แปดถ้วยนะคะ อืม ความทุกข์ ความทุกข์ยากที่คุณเคยผ่านมานะคะบางคนเนี่ย คนวันเสาร์คุณอาจจะเคย มีแต่ความทุกข์ใจนะคะทำอะไรบางครั้งเนี่ย ยังไม่ทันสำเร็จน่ะมันต้องจากก่อนต้องล้มเลิกก่อนแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืมแต่แม่หมอมองว่าต่อไปเนี่ยถ้าคุณ มี ความสุขสงบในจิตใจหรือมีปัญญาหรือมีความเสถียรในด้านอารมณ์มากเพียงพอนะคะคุณจะจัดการกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะคนวันเสาร์เนาะ การมีจิตใจที่แข็งแกร่งก็ได้นะคะ Wholeness สะท้อนถึงการมีจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะ คุณอาจจะเคยล้มเหลว หรือว่าอาจจะเคยผิดหวัง ในเรื่องความรักหรือเรื่องชีวิตของคุณก็ตามแต่ นะคะมีประสบปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องด้านจิตใจความทุกข์ยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ต่อไปคุณจะไม่เจอและจิตใจคุณจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะมาดูต่อ ปัญหา ความ ใจร้อนนะคะการเอาแต่ใจหรือว่าการหัวดื้อหัวรั้นหรือคุณเผชิญกับปัญหากับอะไรที่มันยากๆนะคะอุปสรรคต่างๆอย่างเงี้ยหรือว่าคุณเจอกับคนประเภทนี้ก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณต้องหนีกับคนประเภทนี้หรือคุณเจอกับคนประเภทนี้มา เนาะอืมการมีจิตใจที่แข็งแกร่งจะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงเลยนะการมีจิตใจที่สงบมีจิตใจที่ตื่นรู้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมาดูต่อนะ ว้าวสิบเหรียญนะคะความมั่งคั่ง การที่คุณมีจิตใจที่ดีนะคะมีพลังบวกจิตใจที่เข้มแข็งเยือกเย็นสงบสุขเนี่ยมันเป็นพลังบวกทั้งนั้นเลยนะคะพอคุณมีพลังบวกปุ๊บเนี่ยคุณจะดึงดูดทรัพย์สมบัติต่างๆความสมบูรณ์พูนสุข นะคะครอบครัวการเงินทุกสิ่งทุกอย่างเลยความสำเร็จ ความสมบูรณ์แบบในเรื่องของการเงินจะเข้ามาในชีวิตคุณความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคนวันเสาร์ นะคะ ดีมากๆเลยอืม เหมือน เหมือนไพ่หรือพระพิฆเนศกำลังจะบอกให้คุณน่ะฝึกจิตให้มากๆนะคะการฝึกจิตเนี่ยการเพิ่มพลังบวกให้กับจิตใจอ่ะมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแบบมหาศาลเลยนะ มาดูต่อนะคะ ว้าว Star ความสงบสุขจริงๆด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วจะพบกับความสงบสุขนะคะ หรือว่าความมีชื่อเสียงนะ ความมีชื่อเสียง ความโดดเด่น ความมีเสน่ห์ต่างๆเลย ทุกอย่างเลย มีทั้งเงิน มีทั้งชื่อเสียง มีทั้งเสน่ห์ มีทั้งความสุข สุขกายสุขใจอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือคุณจะโสดก็ตามคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะ อืม โอเค เยี่ยมมากๆเลยอ่ะ วันเสาร์ อ่ะ มาดูต่อนะคะ พระพิฆเนศนะ จะบอกข่าวดีอะไรอีกสำหรับคนวันเสาร์นะคะ อืม เห็นไหม ความเมตตา การได้รับ คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้รับการช่วยเหลือ นะ ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล การหยิบยื่น เห็นไหม นะ คุณจะได้รับนะ มาดูซิ ขอขยายนะคะ อะไรบ้าง อืม อะไรบ้าง เดวิลนะคะ ใบแรก ไพ่ Devil นะคะ มันหมายถึง มันเป็นไพ่เจ้าปีศาจน่ะ นะคะ มันหมายถึงสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ความโกรธ ความอะไรในจิตใจของคุณ พระพิฆเนศบอกว่าให้คุณให้อภัยนะ มันสอดคล้องกับใบนี้ คุณต้องรู้จักการให้อภัยนะคะ อย่าไปผูกพันธนาการอะไรกับสิ่ง ความโกรธ เครียดแค้น ความโมโห คุณต้องรู้จักให้อภัยนะคะ มันจะนำความสุขมาสู่คุณ เนาะ คนวันเสาร์ถ้าคุณมีการโกรธโมโหหรือเครียดแค้นใครอยู่นะคะ ให้ให้รู้จักให้อภัยแล้วก็เมตตาเขาซะ เนาะ มันจะได้ถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ ที่เราจะถูกผูกมัดไปทุกภพทุกชาติแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเรามีการให้อภัยเท่ากับว่าเราปลดปล่อยโซ่ตรวนที่มันผูกที่คอเรานะ อืม นะ คนวันเสาร์ว่าเป็นคนแค้นแรงนะ เออ เป็นคนแค้นแรง เป็นคนธาตุไฟอ่ะ เป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้อนด้วยเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่เดวิลมันขึ้นมาให้มีการให้อภัยนะ เราจะได้ปลดปล่อย จริงๆเราปลดปล่อยเขาเท่ากับเราปลดปล่อยตัวเองถูกไหม อืม เนี่ย คือสิ่งที่พระพิฆเนศกำลังจะบอกนะคะ มาดูต่อนะ เนี่ย ดีมากๆเลย สามไม้เท้านะคะ เมื่อคุณปลดปล่อยแล้วคุณจะเป็นอิสระ คุณจะพบโอกาส คุณจะพบโอกาสใหม่ๆ คุณจะพบสิ่งใหม่ๆ ที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีการปลดปล่อยตรงจุดจุดนี้นะคะ มันจะยังไม่เห็นหนทางนะ อันนี้คือการเห็นหนทาง การขยับขยาย การเห็นโอกาสดีๆ นะคะ เนี่ยความก้าวหน้าทั้งหลายกำลังจะบังเกิดขึ้นแก่คุณ เนาะ บางคนรองานก็จะได้งานด้วย หรือว่าบางคนนะต้องไปเขาเรียกอะไรอะ ไพ่เดวิลมันขึ้นมาคุณอาจจะต้องไปทำ สังฆทานไหมหรือว่าไปไปปฏิบัติธรรมก็ได้แล้วแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรอ่ะเอออย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคุณจะได้หลุดพ้นจากพันธนาการที่เขาผูกรัดมัดคุณอยู่อ่ะบางทีคุณอาจจะไม่ได้โกรธเครียดแค้นใครก็ได้แต่ว่า คุณอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรที่คอยตามตามคุณอยู่อ่ะนะคะให้คุณทำบุญให้เขาไพ่ใบนี้หมายถึงการให้นะคุณให้เขาก็ได้นะทำบุญให้เขาเนี่ยเขาจะได้หลุดพ้นจากคุณเนาะจะได้ไม่มีบ่วงพันธนาการกันอีกเนาะแล้วชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองคุณจะพบทางออกคุณจะพบ อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณเลยนะคะ อืม มาดูต่อนะคะไพ่จะบอกอะไรอีก อืมการเงินเห็นไหม การเงินก็จะดีการเจตติดต่อเจรจา นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการนัดสัมภาษณ์ การตกลงในเรื่องของธุรกิจ หรือการอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะดีขึ้นมาเลยทันทีนะคะจะมีการตกลงติดต่อสื่อสารกันอย่างง่ายดายมากๆจะไม่ติดขัดนะนะคะคนวันเสาร์ถ้าเกิดว่าได้เข้ามาฟังตรงนี้นะก็ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเลยนะอืมอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้หรือใครทำให้คุณเครียดแค้นก็ปลดปล่อยไปซะมันดีกับตัวเราเองนะคะ นะมาดูต่อนะคะไพ่จะบอกอะไรอีก ว้าว คุณจะได้รับข่าวดีเห็นไหมอ่ะ คุณจะได้รับข่าวดีได้รับความโชคดีจะได้รับแบบ เจอความรักก็ได้นะคะสุดยอดเลยนะใบนี้นะคะ เนี่ยคุณจะเจอความรักคุณจะเจออะไรที่ดีหรือคุณอาจจะต้องปลดปล่อยคนเก่าๆที่ทำให้คุณเครียดแค้นทำให้คุณโมโหทำให้คุณโกรธนะแล้วคุณจะได้พบพบเจอเนื้อคู่ที่ดีอ่ะ พบรักที่ดีพบเจอคนที่ดีหรือการเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีแบบนี้ก็ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอเพื่อนที่ดีนะเพื่อนร่วมงานเก่าๆไม่ดีเราก็ให้อภัยเขาซะนะคะแล้วเราก็จะเจอเพื่อนที่ดีเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆแบบนี้เป็นต้น นะ มาดูใบสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรอีกว้าว The Sun จบเลยเป็นใบสุดท้ายใบปิดไม่ต้องพูดเยอะคนวันเสาร์ อยากจะกรี๊ดอ่ะ <laughs> มาทั้ง The Star The Sun นะคะสิบเหรียญทุกอย่างจัดเต็มเลยนะคนวันเสาร์นะคะ อยากจะบอกว่าชื่อเสียงนะคะมีชื่อเสียงแน่ๆมาถึงสองใบนะคะชื่อเสียงความโดดเด่น พลังงาน หรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะการประสบความสำเร็จแบบ ที่สุดของที่สุดอ่ะไพ่ The Sun นะคะไม่มีอะไรดีหรือเหนือไปกว่านี้แล้วเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ นะคะการมีชื่อเสียงการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างประดังประเดเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือการแต่งงานก็ได้ติดกับไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นชีวิตคู่ การแต่งงาน การมีลูก การเริ่มต้นครอบครัวนะคะ การมีบุตรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือการเริ่มต้นในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินหรือความรักทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาครบเลยนะคนวันเสาร์ เพียงแต่คุณทำในสิ่งที่พระที่พระพิฆเนศบอกไปเบื้องต้นนะคะ แล้วคุณสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นเดอะซัน คุณจะประสบความสำเร็จแบบยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ